สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ เพชร หัวเด่น เก้าสิบเก้า ครับ ก็มาอยู่กับ power bank นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็ได้จัดทำ power bank ตัววันนี้นะครับ ก็ไปทำการอัดแบตนะครับ แล้วก็มาถ่ายให้ดูว่าพอพิสูจน์ว่าเฮ้ย มันทำแล้วมันใช้ได้จริงนะ จะได้ไม่มีข้อกังขาว่าทำแล้วมันบึ้ม หรือว่าใช้งานไม่ได้นะ เดี๋ยวผมมาทดลองเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นทดลองตัวเป็นซันซุมนะครับซันซุมมือถือ เอ เจ็ดหนึ่ง นะครับ เอ เจ็ดหนึ่ง เดี๋ยวจะเฮ้ยมึงจะใช้แค่มือถือแบบเหวอเวอถูกๆมา test เหรอ ครับอันนี้ เอ เจ็ดหนึ่ง มาลองเสียบชาร์จ แต่แบตเขาเต็มอยู่นะครับ ผมก็จะลองเสียบชาร์จ ตอนนี้ยังไม่ทำงานนะครับ ต้องรอมีการเสียบกระแสเข้าไป ชาร์จนะครับ ดูซิว่าจะดัน เอ เจ็ดหนึ่ง เข้าไหม ไหมครับ ดันเข้า ครับ ก็คือ เขาแบตเขาเต็มนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ สี่ขีดนะครับ เห็นไหม ครับผม คือการชาร์จเต็มแล้วนะครับ อ่า คราวนี้มา คราวนี้มาลองมาดันแท็บเล็ตนะครับ แท็บเล็ต อ่า แท็บเล็ตที่เป็นหัว อันนี้เป็นหัว Type C นะครับ เป็นหัว Type C ที่เสียบชาร์จนะครับ หัว Type C อันนี้มาเป็น ตัวนี้มันเป็นสาย super charge นะครับ super charge เอามาลองชาร์จซันซุมก็ได้ครับ เป็นสาย super charge ลองชาร์จซันซุมอีกครั้งหนึ่งครับ ลองชาร์จซันซุม อีกครั้งหนึ่ง ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหม เมื่อเราใช้สาย super charge นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือยังชาร์จได้ปกติครับ เป็นสาย super charge นะครับ แต่รู้สึกว่าสายของ อืม หัวเว่ยครับ เขาจะไม่ค่อยจะ work กับซันซุมเท่าไหร่นะครับ เอาละมา คราวนี้เดี๋ยวเรามา ลองสาย Micro ยู เอส บี ดูนะครับ ลองเสียบกับแท็บเล็ตเครื่องเล็กก่อนนะครับ เครื่องเล็กก่อน เสียบเครื่องเล็กก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งมา อันนี้ก็คือหัวเว่ย ตัวแรกของผมที่เป็นหัวเว่ยนะครับ เจ็ดนิ้วยังใช้อยู่ ใครที่เคยดูคลิปผมแรกๆก็จะรู้ว่าหัวเว่ยตัวนี้นานแล้วนะครับ หัวเว่ยเจ็ดนิ้ว ปั๊บ ลองเสียบดูนะครับ ว่ามันเข้าไม่เข้านะครับ รอแป๊บ เพราะตัวนี้น่าจะแบตน่าจะหมดนะครับ เพราะว่าไม่ได้ชาร์จมานาน รอ อ่า ดันขึ้นมาแล้วครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีเขียวขึ้นตรงนี้เลยนะครับ แสดงว่า อ่า ชาร์จได้เต็มที่นะครับได้เต็มที่ อันนี้ว่าเฮ้ยมันแค่เจ็ดนิ้วนะครับเฮ้ยแบตมัน มันเจ็ดนิ้ว แล้วมาดู Huawei นะครับตัวนี้เป็นสิบนิ้วนะครับแบต ห้าพัน มิลลิแอม คือแบตของตัวเก่าที่ผมไปเปลี่ยนเป็นเป็น power bank อันที่ว่าใช้เป็นเหมือนกระดาษกาวพันๆไว้ดำๆที่ใช้อยู่นะครับถ้าใครที่ดูคลิปที่แล้วก็จะเห็นนะครับ มาว่ามันจะเข้าไม่เข้าดีกว่ามาครับ แบต ห้าพัน เจอกันนะครับ ไงครับแบต ห้าพัน เดี๋ยวล็อกหน้าจอก่อนครับเพื่อความชัวร์ ลองเสียบดูครับว่ามันเข้าไหม เป็นไงครับวิ่งสีเขียวเลย ครับวิ่งกระแสกระแสไหลสีเขียวนะครับอันนี้ก็คือของ Huawei เขาจะมีข้อดีตรงนี้ว่าถ้ากระแสดันดีจะมีสีเขียวสีแดงสีส้มนะครับว่ากระแสไฟที่ใช้ดันเขาอะ มันดันพอกันไหมนะครับเขาก็จะแจ้งให้เราทราบนะครับ ก็ข้อดีของ Huawei เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือแบตเนี่ย เราไปเปลี่ยนแบตมือถือนะครับของ ของเราอะไม่ว่าจะเป็น รุ่นไหนก็ได้นะครับก็เปลี่ยนมานะครับแล้วก็ขอเขามาขอกลับเข้ามานะครับแล้วก็เอามาทำใช้ได้ครับใช้ได้ ยังใช้ได้อยู่นะครับก็มาต่อกับ power bank เก่าครับใครที่ คิดว่า ทำไม่ได้ก็ลองดูในคลิปของคลิปแรกของคลิปนี้ไปแล้วกันครับว่าเออมันทำยากไหมนะครับผมคิดว่าทุกคนทำได้ครับทำตามที่ผมบอกนะครับ ก็คือถ้าไม่มีที่วัดก็ให้ดูสัญลักษณ์นะครับว่า อ่า มันขั้วไหนเป็นขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับแล้วก็จำตรง power bank ตัวเก่าที่เรารื้อออกครับมันก็จะมีสายแดงสายแดงสายแดงสายดำอยู่แล้วครับก็คือบวกลบอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะเอามาเชื่อมต่อนะครับก็คือมีหัวแรงนิดนึงนะครับถ้าไม่มีก็ต้องตัดสายยาวๆแล้วก็ผูกเอานะครับ แต่แนะนำให้เชื่อมดีกว่าหัวแรงตัวนี้ก็ถ้าสั่งใน Lazada ก็หัวร้อยกว่าบาทก็มีครับ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้งานแบบรุนแรงก็ทุกอย่างยี่สิบก็มีครับพอใช้งานได้ครับก็ใช้แบบได้สักเที่ยวสองเที่ยวก็อาจจะไม่ร้อนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากช่องเพชรเด่นเก้าสิบเก้าไว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะมีอะไรที่ว่าเอามาประยุกต์ใช้หรือเก็บของเก่ามาใช้ก็ จะนำลงมาทำให้ดูนะครับว่า เอ่อ มันใช้ประโยชน์อะไรได้นอกจากทิ้งแล้วนะครับจนกว่าจะใช้จนกว่ามันจะเสื่อมสภาพนะครับแล้วถึงจะทิ้งครับ ก็ฝากกดติดตามช่องเพชรเด่นเก้าสิบเก้าไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเจอกันในคลิปหน้าครับ